วันนี้เราอยู่กันกับเจ้า Ford Ranger ตัว Wildtrak 2.0 Bi-Turbo นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดก็คือ 4x4 เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ มีการปรับเปลี่ยนโฉมตั้งแต่ตัวภายนอกจนถึงภายในห้องผู้โดยสาร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวภายนอกห้องผู้โดยสารมีการปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้าง หลักๆเลยก็คือตัวไฟหน้ามีการออกแบบเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับ เวลาที่เราเลี้ยวพวงมาลัยไฟก็จะปรับองศาตามพวงมาลัยของเราไปด้วย กล้อง 360 องศาที่เพิ่มเข้ามา เวลาที่เราถอยจอดนะครับ เราจะเห็นวิว 360 องศา ถือว่าปลอดภัยมากๆในส่วนของตัวกล้อง 360 องศาที่เพิ่มเข้ามา การสั่งเปิดปิดปลดล็อกสตาร์ทใช้งานอยู่ในตัวมือถือของเราเป็นเทคโนโลยีสำหรับตัว Ford Ranger ตัวนี้นะครับ ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 1,299,000 บาท ราคาจะอยู่ในช่วงนี้ส่วนออปชั่นเสริมต่างๆ อันนี้ลูกค้าต้องศึกษาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Ford Ranger ตัวนี้เข้ามาทำอะไรที่ Auto Club ของเรา คันนี้แน่นอนว่ารถที่ออกมาใหม่ๆ สิ่งที่สำคัญก็คือสีของตัวรถยนต์ต้องมีความสวยเหมือนวันแรกที่ออกมา ลูกค้าเลือกติดเป็นตัวฟิล์มใสกันรอยหรือว่า Paint Protection Film ติดกันชนหน้าฝากระโปรงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยสะเก็ดหินรอยขนแมวต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ ฟิล์มใสกันรอยมีอายุการใช้งาน 3 ปี 5 ปี ลูกค้าลองเลือกดูอีกทีหนึ่งได้ ตัวต่อมาก็คือฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะครับ เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆ เวลาที่เราใช้งานในช่วงของกลางวันและกลางคืนนะครับ 1 ก็คือเรื่องของค่าการความร้อน ฟิล์มที่ดีต้องกันร้อนได้ดี 2 ฟิล์มที่ดีต้องเคลียร์และใสเวลาที่ขับกลางคืนหรือช่วงของฝนตกนะครับ ตัวนี้เราเลือกแนะนำเป็นตัว MagnusPro นะครับ MagnusPro ตัวนี้จะเป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งให้ค่ากันความร้อนที่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 98% วิสัยทัศน์ในการขับกลางคืนกลางวันตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับ เพราะว่าผมมีการทดลองใช้งานกับตัวผมเองนะครับ อยากจะแนะนำฟิล์มตัวนี้และสินค้าอื่นๆที่ Auto Club ของเรามีไม่ว่าจะเป็น Paint Protection Film Window Film และชุดแต่งพวก part คาร์บอนต่างๆ ลูกค้าลองเข้ามาเยี่ยมชมกับเราได้ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ในส่วนของ Ford Ranger ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น Next Gen นะครับ ปี 2022 วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ